เอา พากันเฮ็ดหยังอีกบัด เออบ่มีหมวกบ่เล่นๆมันนั่งในห่มนี่แม่งลูก หาผ้าใส่ เอ้ยแม่ข้อมอนเฮ็ดหยังอยู่ทางหุ่น อ้าเพิ่นอย่าเวิ้งนี่ให้เดียวพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวมีของขวัญให้ เฮ็ดไปโหลดลินลี่แล้วนายของขวัญ เอาพี่น้อง ปาดโต ไปหาหน่อไม้ป่าใดนี่มานี่พี่น้องบ้านแม่เลย
ข้างทางแต่อึดเพียง
อืมหาหน่อไม้ข้างทางพี่น้อง
อืม
อยู่ตลาดคำอาห้วน <laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยงามบ่ตุงยักบาทก็แม่นะ
ห้าสิบ
อืมห้าสิบบาทนะ
อืม
อันนี้ก็เครื่องแกงพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สู้กินเนี่ยแหละมันเนี่ย
โมเพียงเอามา อ่า
อันนี้พวกนี้แดงกินไข่ลูกอันนี้นี่ อืม
กินไหมไข่หลุม
กินไข่ลูก
ตอบอันนี้ให้แน่กว่าสักหน่อย
มันก็ได้ไข่ลูกมันจักหน่วยหนึ่ง
ห้าหกหน่วยแล้วซื้อมากินเหล่นของกินเหล่น
อืม
มีปอกน้ำไม้แกงน้ำไม้พี่น้อง
อืม ใส่กระปุ่น พวน อืม
ลูกมันบ่ใหญ่เว้ยบ่แซ่บ
ไปรับลูกสาวมาแล้วโรงเรียนพี่น้องเลย แซ่บบ่ น้ำมันไหลบ่
ลูกมันบ่ใหญ่ว่ะ
อืม
ถ้ากินลูกใหญ่ๆมันจะอร่อย
อืม รับลูกก็เลยไปตลาดมาบนใดนี่มากินย่างพี่น้อง มากินอ่างจังหน่อยพ่อได้แกงน้ำใหม่ อ้วน ของขัดแต่ว่า อะไรกินไข่ลูกบันเนี่ย อืม
ที่หมายแมงวันเลยน่ะ
อืมไข่ลูกตะกี้เขาซื้ออยู่บ้านแหลมเนาะ โอ้ยแซ่บเพื่อนเนี่ย ไข่เป็ดหน่วยใหญ่
มันบ่แซ่บก็มื้อนั้นน่ะ
อืม
มันนั้นลูกใหญ่ๆแซ่บ
อันมีตัวบนนี่เลย อืม
บ่มีแซ่บ
อืมนี่ละไข่เหลียง
โตข่อยกินเนี่ยโตมาข่อยกินไปแล้ว
เดี๋ยว
จ้ะ
ทางพุ่นเห็นแดงทางพุ่นถอดเสื้อผ้า เอ้า ถอดกระโปรงแล้วพี่น้องเลย ถอดกระโปรงออกแล้วที่เด่นดินเต็มที่แล้วมัน
โอ้น้ำมันแฮมคืน
หืม น้องไม่แห้มขึ้น
น้ำมันตะเมื่อวาน
อ๋อ เออ ถอนแล้ว มันไม่หยอกพอมาตีทองพอเมื่อกี้นี่ วันนี้กันที่พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินเด้อบ้านเนาะมันกำลังปอกพี่น้องไอ้ ได้หลายบ่แม่เทใส่โอ้ใส่ถุงไว้เลยเนาะ อืม แกงหน่อไม้กินยามแลงพี่น้องเอ้ย อืมทางนี้กระปอกหน่อไม้ ทางบนดังไฟทางนี้ท้ายกล่อง นั่นลิลี่เนาะเข้าสูตร เอาแม่กันเกิดมาเขาไปหาเองมันสิพ่อมีบ่หน่อไม้ช่วงนี้นะ
ได้กินอยู่
กันสิเอาอีดีกับพ่อได้กินโยนบ่
หาแหนงมัน
พอเซียนหาหน่อไม้เด้พี่น้อง
นี่กับน้ำไม้นี่ก็ขี้ไล่แล้วบริงาม
อันนี้ก็เริ่มแม่นแหนงมาแล้วที่เลือนอยอยู่นี่
แหนงขี้ไล่
อ๋อ
แพงอีกนะเนี่ย ห้าสิบบาทเนี่ยแพงมากเลยเนี่ย
อืม
นี่จะแหนง บอกได้น้อยเดียวเนี่ย
เอาพี่น้องวันนี้ก็บอกเรียบร้อยพี่น้องเลยสาวม่อนจมโมเดลพันวา เป็นหน่อไม้แห้มขึ้นหรือว่าผสมกับหน่อไม้ใหม่ว่านั่นพี่น้อง
นั่น มาใส่รองเท้า เอา
อันนี้ก็คือนึ่งข้าวใช่ไหมครับคุณลิลลี่ ครับนึ่งข้าว
ตาเบิดเด้อไข่นะ
เออข้าวใหม่นะครับผมข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมัน จะให้ภาพมาขุดจิปมบ่เนี่ย เห็นบ่
มาหน้าน้อยเดี๋ยวเอาของข่อยไปเล่นโตหนึ่งก็เสีย
อื มพี่น้องได้อีดี โชว์ด้วยแม่
หาขุดไปใส่แกงหน่อไม้
พี่น้อง
เอาขี้
บรรยากาศหนาเฮียนเจ้าของนี่แหละพี่น้องเลย เอาพี่น้องมาได้อยู่หูอยู่เฮียนเจ้าของ ไหน เอ๊ะ ว่าได้ใส่แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ ผักขาเพิ่นเนาะ โซนนี่โซนชุ่มชื้นพี่น้องเอ้ย สองหน้าหลานเนี่ยมันขยันอีหลีหล่อเลยเนาะ
เขาจะขี้ข้านคือเจ้า
เจ้าดีดกาแฟป่ะ
ดีดแมนเบิดแหละกินอะไรกับดีดเบิดแหละพี่น้องค่ะ
อืม อืม
อืมต้นผักอีตูตัวนี้
อ่าน้ำมันไปสับมันเลยที่มันนี่ เพิ่นบ่เห็นพี่น้องไอ้มันเกิดอยู่ในภูมิหญ้า อืม มันได้ไปสับถือมัน
คูณมันก่อน
โค่นมันหาไม่คำบ่ มันมีเชื้อเก่ามันเนาะ เชื้อเก่าอันตะกี้น้ำมันเพิ่นหวานไว้เด้ ทำไมตะกี้เพิ่นนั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 ่นหวานแบบเป็นซื้อมาในถุงอะนะ นั่นยังอุ้ยหอมเลยบัดนี้ ต้นใหญ่เติบแล้ว
โอ้ย
อืม
มอยลายมอยลาย
อืม
มอยลายพี่น้องเอ่ย เฮ็ดตอนนี้ละ
อืมเคลียร์ไป
มันแดดมันห่ม
วันนะ อืม
เฮ็ดแล้วเจ้ากะ มวยลายกับแมลงลายกับบ่ได้เฮ็ด แมลงมวยลายมันกับบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่ตอนนี้ก็พอแล้วเนาะจริง มันเมื่อยหมดมือแล้วมือนี้
อากาศดีๆยามแลง เสียงรถไถก็เกียดไปนำ สวนก็เจ้า เพิ่นใส่รถไถเกียดถ้าบ่ค่อยใส่เสียมพี่น้องเอ้ย
เรามันคนไม่มีรถไถ ใส่เทียมก็ได้คือกันจ้า สะอาดอีก
คือว่านะเฮาบ่ได้ ไปไถใหญ่นะเฮาไถแค่นี้
อืม
แค่นี้เองแต่ว่าคันแบบเป็นสวนเป็นไร่มันต้องใส่รถไถอะนะ คนนึงที่ไปไหว
เบิ่งเหงื่อพี่น้องค่ะ
อืม
อืม คางคกขยันนะจ๊ะ
อืม
ถ้าคางคกทำอะไรคางคกก็ตั้งใจทำนะจ๊ะ
อืมเอาพอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้วเมื่อยแล้วเป็นหุ่นยนต์ได้
<laughs> เอา มีพี่น้องถามว่า ผัวเจ้านี่เป็นหยังจังอันขี้เกียจแท้ บ่มีความรับผิดชอบอะไรไอ้ปากบานไอ้แมงดาไอ้เกาะกระโปรงผู้หญิงกิน <laughs> เออ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เพิ่นสิเว้ามาใส่ข่อยนะ เออ
ก็มันแมน
ฮะ
มันแมนกับเจ้าก็ต้องยอมรับ
มันก็แม่นอยู่ข่อยก็บอกไปหลายเที่ยแล้วพี่น้องว่าช่วงนี้สุขภาพข่อย
สิเทียงสบสะ
อืมก็บ่เถียงพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องยอมรับดิไม่ทำอะไรเลยไม่ช่วยเลยเสียยา
อืม เออ
บอกว่าเสียหยาโอ้คอยเจ็บขา
<laughs>
โอ้ยคอยเจ็บปตีนคอย
เออ
โอ้ยคอยเจ็บนิ้วคอย
เดี๋ยวนี้เก็บอันเอ็นร้อยไว้พี่น้องมาเลย
ตอนนี้เอ็นลอยไว้
เออเก็บอยู่ใต้ตุ้มม่องนี่แหม
เออ
จักกันเว้าถึกแล้วว่าเอ็นร้อยไว้เนี่ยเนาะเออ
อืม คอย
ข่อยรู้สึกมันปวดปวดเวลาข่อยย่างแบบมันจองตึ๊บนี่ปวดบึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแดงไฟกัดคอยหุ่มเต็มอยู่นี่
คันข่อยเว้าพี่น้องก็จะว่าข่อยแก่ตัวแล้วแล้วแต่พี่น้องสิให้สิเว้าจังไดเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกข่อยว่าน่ะ ผงซักผ้าเด้ออย่าไปเล่นเด้อ
ถือมากอกเด้อฮะดิน้ำยานั่น
อ่าเห็นบ่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคนละสั่งอะไร
เนาะ
วันนี้ก็
มีแต่แนวเจ็บแนวปวดคนขี้ค้านพี่น้องค่ะ
อืม
จักสิว่าจังได
อืม เอา
เจ้าอยากด่ากระด่ารถเด้อคอยเมื่อยคอยขี้ค้าน
อืม ข่อยขี้คร้านแนวนี้ข้อยก็หาเฮ็ดแนวอื่นให้เจ้าละแม่เอ้ย
เออเห็ดก็เห็ด
นี่สิ่งที่ข่อยเฮ็ดพี่น้องมาเบิ่งมันก็มาจูฟืนนี่หลายข่อยร้านข่อยต้มหน่อไม้นี่เด้พี่น้อง เอ้จูฟืนมาถ่าเพิ่นกำลังต้มหน่อไม้ที่แกงมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
อืม
เออ
คานคักคานแน่
แม่นคลิปต่อไปแกงหน่อไม้ เจ้าก็อย่าหักโหมเลยเด้อเจ้าก็ได้
คอยอยากให้ไขมันคอยมัน
อืม
คอยอยากผอมนำ
หักโหมอะไรก็บ่ดีเด้
ให้มันลงแบบ จักโลก็ยังดีเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งลงสองอาทิตย์ลงโลหนึ่งกะ มันมันก็เป็นแบบว่าเผาผลาญร่างกายคือจังนี้เนี่ยเหงื่อออกแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะช่วยเวลาเขานอนกลางคืนก็นอนมีแห้งนอนบ่เจ็บบ่ปวด ถ้าถ้าเขาบอกกำลังกายเนี่ยอู้ยบ่แม่นว่าวหรอกพี่น้องนอนก็นอนหลับยาก เออ นอนรับยากแล้วก็ตื่นสายอีกเจ็ดโมงยังตื่นบัดนี้เฮาเถื่อนะเออถ้าเฮานอนเฮาเฮ็ดเวียกแบบนี้นะเฮาออกกำลังกายมาแบบนี้ค่ะ
อืม นอนก็นอนสำบายมีแห้งเนาะ
สามทุ่มรับเด้พี่น้อง
แหมมันเมื่อยร่างกาย
สามทุ่มอยากนอนแล้วคือเฮาอาบน้ำแบบสบายโตนอนอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำโอ้ยหลับสบายเลยพี่น้องค่ะ เบา
เรามาเลี้ยงที่มีอะไรสดกับพี่กับน้องอยู่บ่บัดนี้
ไป
พี่น้องอะขอไทยไล่ยังมาเลี้ยงคู่มือเด้อพี่น้องว่า เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ว่าเพียงแต่จิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อว่ากันแจงน้องใหม่มันใส่อีก ในการทำโดนเอาไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็
ข้าวแรงพอดี
อ่าพากันเบ้ากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยหลายอย่างคลิปนี้เนาะร่วมกันหลายสิ่งหลายอย่าง
เมื่อยไรเติบอยู่ละ
อืม
เบิ่งเหือน่ะ
<laughs> เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้พอดีลูกข่อยมา เพิ่นน่ะ เฮ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้องเอ้ยชื่นใจ
ชื่นใจเด้